สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ ก็ ช่วงนี้ก็มามาหายหายนิดนึงเนาะเพราะว่ามันมีภารกิจเยอะนะคะ วันนี้นะคะ เรามีตัวใหม่มาที่ตอนนี้กำลังดังเลยทีเดียวนะคะ ก็คือตัวนี้เลย นะคะของ Yves Rocher นะคะ Yves Rocher ไม่ใช่ Rocher Rocher เนาะโอเคค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Anti Age Global นะคะ ก็เป็น Essence นะคะที่จะช่วยในเรื่องของพวกริ้วรอยอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ เรียกได้ว่าก็กำลัง มีกระแสเนาะในช่วงนี้นะคะ ก็ เป็นตัว ลักษณะมันก็จะเหมือนกับพวกเซรั่มพวกอะไรเงี้ยเนาะ ก็กล่องเขาก็จะมาลักษณะนี้เลยนะคะะ ไปกันเร็วๆนิดนึงนะคะวันนี้นะคะ วันนี้เปิดแล้วอยู่ได้หกเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามใช้ ให้ ภายในหกเดือนละกันนะคะ ปริมาณที่เขาให้มานะคะก็คือ ห้าสิบมิลลิลิตร เยอะอยู่นะทุกคน แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นของฝรั่งเศสนะคะ นี่ Made in France นะคะ เราซื้อใน Lazada นะคะ ที่เป็น ของเขาเองเลยนะคะ ที่เป็น Official ของเขาเลยนะคะ ส่งก็ค่อนข้างไวนะ ประมาณไม่เกินสามวันนะคะ แล้วก็ถ้าซื้อในช่วงจัดโปรโมชั่นก็จะได้ราคาดีเลย ตัวนี้นะคะเราใช้โค้ดของ Lazada เนาะ ลดแล้วเนี่ยก็เหลือประมาณ แปดร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ ก็ ลองไปดูแล้วกันเนาะ มันจะมีแต่ละช่วงอะไรเงี้ยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูอ่ะดูกล่องรอบๆกันนิดนึง ก็ประมาณนี้นะคะ กล่อง เขาก็จะเป็นกล่องกระดาษเนาะ อันนี้ก็จะเป็น description ภาษาไทยนะคะ ว่าผลิต แต่อันนี้แอบผลิตนานนิดนึงนะ เราซื้อประมาณเดือน มีนานะคะ ประมาณกลางเดือนมีนาเนาะ ประมาณวันที่ สิบห้า สิบหกราวๆเนี้ยนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็คือ วันที่เท่าไหร่ สาม เมษายนนะคะ ก็ผ่านมาประมาณครึ่งเดือนนิดๆเนาะ แต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้นี่ค่อนข้างที่จะผลิตนานนิดนึงนะคะ เขาเลยเอามาเซลล์หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ก็คือเราซื้อปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เดือนมีนา อันนี้ผลิต ยี่สิบเก้า เดือนสิบนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาก็จะบอกหมดอายุเลยนี่ ก็คือ ภายในสามปีนะคะ แต่ว่าเขาให้เปิดแล้วใช้ภายในหกเดือน ก็คิดว่าน่าจะหมดก่อนนะ เพราะว่า ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็พยายามจะมาใช้ตัวนี้ให้ได้มากที่สุด จะได้หมดทัน โอเค แกะออกมาเป็นแบบนี้ แกะมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องก่อน อ่ะ โอเค ขวดเหมือนขวดแก้วนะ เป็นขวดแก้วทึบๆนะคะ ลักษณะเนาะ ข้างล่างก็ไม่มีอะไร ข้างหลังก็ประมาณนี้ นี่ ก็จะมีพวก เอ่อบาร์โค้ดกับวันกับเดือนที่หมดอายุตรงข้างล่างด้วยนะคะ แล้วก็รายละเอียดก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็มีพวก เอ่อ ที่อยู่หรือเปล่า อะไรสักอย่าง ภาษาอะไร ภาษาฝรั่งเศสแน่ๆ นี่ฉันอ่านไม่ออกนะคะ ขอข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ ก็ Anti Age Global ตัวนี้นะคะ มันเป็น essence ที่ เอ่อ เขาบอกว่า คือคนอื่นนะ เขาเคลมว่ามันสามารถเทียบเท่า counter brand ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นการแบบเหมือนผัดผัดเซลล์ผิวใหม่อ่ะ คือมีมีคุณสมบัติประมาณนั้นเลยนะ สำหรับเหมือนกับกู้ผิว กู้ กู้ จากผิวที่มันอาจจะแบบแห้งกร้านหรืออะไรเงี้ย ให้มามีสุขภาพผิวที่ดีขึ้นประมาณนั้นนะคะ ก็อันนี้เราเพิ่งใช้ เราเราซื้อกลางเดือนมีนาจริงนะ แต่ว่าเราเพิ่งมาใช้ เดือนเมษาเมื่อวันที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็วันนี้วันที่สามมาใช้มาสามวันนะคะ แค่นั้นเนาะ คลิปนี้นะคะเราจะเอาลงตรงกันกับวันที่เราอัดเลยนะคะ ก็คือสามเมษาปีหกหกนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะ อ่ะ มาดูหัวเป็น dropper แบบนี้นะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ผลิตภัณฑ์สีเขาจะออกเหลืองๆนิดนึง นี่ ออกเหลืองๆแบบนี้นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราลองซูม ขออนุญาตไม่แน่ใจว่ามันจะซูมแล้วมันจะติดหรือเปล่า อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ สีเป็นแบบนี้เลย ออกนวลนวลเหลืองๆก็ไม่เชิง ออก เหลืองๆส้มๆนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองผลิตภัณฑ์ให้ดูนะคะ นี่ พอ พอ พอบีบลงมามันจะออกแบบ ชมพูอ่อนๆนะทุกคน เอ๊ะ นี่นะคะ มันจะออกชมพูอ่อนๆ เห็นไหม นี่ นี่ มันก็จะไหลลงมาแบบนี้เลยนะคะ คือเนื้อมันไม่ได้เหลว แล้วก็ไม่ได้ข้นมากนะคะ ก็ออกกลางๆอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเราจะ ลงให้ดูนะคะ นี่ แต่เนื้อเขาจะแบบ เบาสบายนะคะ ไม่ ไม่ถึงขนาดเป็นน้ำ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้เหนียวเหมือนเจลอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ประมาณนี้ นี่ กลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆเหมือน เราเราไม่แน่ใจนะว่าเราจะบอกดอกไม้ถูกไหม เรา feeling มันเหมือนดอก peony หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะคะ ว่ามันกลิ่นดอกอะไรอะแต่ว่าเท่าที่เราดมๆดูมันหอมมากนะคะนี่ โอเค ตอนนี้ซึมไปหมดแล้วนะคะ เรียบร้อยนี่นะคะ ก็เดี๋ยวมาว่ากันด้วยเรื่องของผลิตภัณฑ์กันนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ก็อยากจะสรุปสั้นๆเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะเป็น essence ที่มีคุณสมบัติกระตุ้นในการเกิดเซลล์ผิวใหม่นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้จะช่วยปรับให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ลดจุดด่างดำพวกลดฝ้ากระแล้วก็ ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นสุขภาพดีขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ที่เขาว่ากันเคลมกันนะคะ แล้วก็ สัมผัสของผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็มีความลื่นๆนิดหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็นสีออกชมพูส้มๆอ่อนๆนะคะ สีออกมุกๆนิดหน่อยอะไรเงี้ย ทาแล้วก็ซึมเข้าผิวไปอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ส่วนตัวนี้นะคะ เขาบอกว่า ไม่มีน้ำมันแล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะหัว dropper มันก็ทำให้เราสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวลองไป ทดลองดูกันกันละกันนะคะ โอเค วันนี้ก็ ลาไปก่อนละกันนะคะ วันไหนมีผลิตภัณฑ์อะไรว่าง อัดคลิปให้ทุกคนดูแล้วก็ค่อยมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ